เมื่ออาทิตย์ก่อนนะครับผมมีโอกาสไปสอนนักศึกษาที่มหาวิทยาลัยนะครับ ก็เลยมีโอกาสคุยกับน้องๆวัยมหาลัยว่ามีปัญหาสุขภาพอะไรบ้างที่แบบว่าเป็นปัญหาพี่จะได้เอามาพัฒนาเป็น episode Top to Toe นะครับน้องๆก็บอกว่าโหปัญหาใหญ่ของน้องคือการนอนหลับครับ ผมรู้อย่างนั้นเนี่ยผมก็บอกเฮ้ยไม่ดีนะวัยเนี้ยเป็นวัยที่แบบยังดูแลตัวเองได้อยู่ร่างกายยังไม่เสื่อมโทรมมาก แล้วการนอนสำคัญมาก เพราะว่ามันเป็นเวลาที่ร่างกายของเราเนี่ยซ่อม DNA นะครับถ้าเกิดว่านอนไม่ดีนอนไม่มีคุณภาพเนี่ย DNA จะซ่อมได้ไม่เต็มที่แล้วมันทำให้น้องๆเนี่ยแก่ไวเพราะฉะนั้นจึงเป็นที่มาของ episode วันนี้ครับว่าเราจะมีเทคนิคยังไงในการช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยซ่อม DNA ได้มีประสิทธิภาพมากที่สุด เดี๋ยววันนี้ผมสรุปมาให้แล้ว 3 ขั้นตอนที่ไม่ยากเลยครับ ทุกคนทำได้ในการช่วยทำให้ร่างกายของเราซ่อม DNA ครับ
This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears. Top to Toe Podcast สุขภาพที่ใช้วิทยาศาสตร์ ไขปัญหาตั้งแต่หัวจดเท้า
จริงๆ ถ้าเกิดว่าใครเคยติดตาม Top to Toe มาเนี่ยนะครับ ผมเคยปูพื้นไปเลยนะครับว่าต้นเหตุของความแก่มันคือเซลล์แก่ แล้วมีต้นเหตุทั้งหมด 14 ประการ สาเหตุแรกเนี่ยมันคือ DNA damage หรือว่าความเสียหายของ DNA นะครับ เรียกได้ว่าเป็นสาเหตุหลักสำคัญแทบจะที่สุดเลยนะครับ ที่ทำให้เซลล์แก่แล้วก็ร่างกายเนี่ยมันทรุดโทรมนะครับ DNA ของเราเนี่ยมันเสียหายตลอดเวลาที่เราใช้ชีวิตนะครับ โดยเฉพาะตอนที่เราตื่นนอนที่เรามีกิจกรรมหนักๆ ต้องออกไปทำอะไรนอกบ้านนะครับ ทีนี้คำถามแล้วในเมื่อ DNA มันเสียหายเนี่ยแล้วร่างกายเราซ่อม DNA ตอนไหนล่ะ จริงๆคำตอบนี้คือร่างกายเราอะซ่อม DNA แทบจะตลอดเวลาเลยนะครับ แม้กระทั่งตอนที่เราตื่นนอน มีการแบ่งเซลล์เนี่ยมันจะมีทีมที่คอยไปเช็คดูว่าเอ๊ะแบ่งเซลล์เนี่ยถูกต้องหรือเปล่านะ การ copy DNA ไปถ้ามันผิดปุ๊บมันจะซ่อมทันที แต่มันก็มีช่วงระยะเวลาที่ร่างกายของเราซ่อม DNA มากที่สุด และก็สำคัญที่สุด นั่นคือตอนที่เรานอนหลับครับ ตอนนี้ค่อนข้างจะชัวร์แล้วนะครับ มีการศึกษามาค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีหลักฐานยืนยันหนักแน่นเลยว่าร่างกายของเราซ่อม DNA มากที่สุดตอนที่เรานอนนะครับ การศึกษาเรื่องนี้อาจจะทำได้ค่อนข้างยากในมนุษย์ ก็ต้องใช้ในสัตว์ทดลองเป็นหลักนะครับ อย่างเช่นการใช้ปลาม้าลายอย่างเงี้ยที่ลำตัวอาจจะใสสังเกตสิ่งต่างๆ ภายในร่างกายได้ง่ายฮะเวลาที่นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาไปศึกษาแล้วก็มอนิเตอร์เซลล์ของ model organism เหล่านี้นะครับเขาก็เจอว่าภายในนิวเคลียสที่อยู่ในเซลล์ที่เป็นที่ตั้งของ DNA เนี่ยนะครับเวลาที่ช่วงกลางคืนน่ะโครโมโซมของสัตว์เหล่านี้ครับมันจะ relax แล้วก็สามารถที่จะเคลื่อนที่เรียกได้ว่ามี dynamic ของมันเนี่ยมากกว่าตอนกลางวันนะครับคือมันสามารถที่จะขยับขยายตัวขยับเขยื้อนตัวได้มากกว่านะครับเป็นการสะท้อนว่ามันมีกิจกรรมเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นกับโครโมโซมหรือว่า DNA ของเราตอนกลางคืนมากกว่าตอนกลางวันนะครับซึ่งพอศึกษาเข้าไปลึกขึ้นลึกขึ้นเนี่ยก็เจอว่าอ๋อการที่โครโมโซมเนี่ยมันมีความยืดหยุ่นแล้วก็สามารถจะเปลี่ยนรูปร่างได้ มากกว่าในตอนกลางคืนเนี่ยเพราะว่าร่างกายของสิ่งมีชีวิตเนี่ยมันกำลังซ่อมแซม DNA หลายคนอาจจะเอ๊ะแล้วโครโมโซมกับ DNA มันต่างกันยังไงครับ จริงๆเนี่ย DNA จินตนาการมันเหมือนกับเส้นไหมพรมเส้นหนึ่งนะครับยาวๆเลยนะครับแล้วมันขดแน่นจนอยู่ในรูปร่างของโครโมโซมง่ายๆเหมือนกับเอาเส้นไหมพรมมาถักเป็นตุ๊กตาวูดูครับตุ๊กตาวูดูคือโครโมโซมตัวแข็งๆแน่นๆแต่เส้นไหมพรมทั้งเส้นมันคือ DNA นะครับในตอนกลางวันนะครับเหตุผลที่โครโมโซมของเราเนี่ยมันจะค่อนข้าง stiff คือมันจะไม่ค่อยมีการเคลื่อนไหว หรือว่ามีความยืดหยุ่นเนี่ยก็เพราะว่า DNA ของเราผมเคยเปรียบเทียบว่ามันคือตำราตำราหนึ่งที่เซลล์เก็บเอาไว้ในนิวเคลียสนะฮะมันจะส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปอ่านตำราเล่มนี้เพื่อที่จะรู้ว่าต้องทำอะไรบ้างในวันหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นตอนกลางวันเนี่ยครับเพื่อความสะดวกทีมงานที่ทำหน้าที่ในการ proofread หรือว่าพิสูจน์อักษรหรือว่าทำหน้าที่ในการซ่อมแซม DNA เนี่ยจะยังไม่ทำงานเพื่อความสะดวกให้คนที่ต้องมาอ่านตำราเล่มนี้เข้าถึงตำราเล่มนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นโครโมโซมจะ stiff จะไม่ค่อยมีการเคลื่อนไหวนะครับในขณะที่ตอนกลางคืนเมื่อร่างกายพักผ่อนและทีมงานต่างๆเนี่ยมันหลับพนักงานต่างๆไม่จำเป็นต้องเข้ามาอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วนะครับทีมงานอีกชุดหนึ่งที่เป็นทีมงานพิสูจน์อักษรหรือว่าทีมงานในการเป็นช่างซ่อม DNA เนี่ยก็จะวิ่งเข้ามาในห้องนี้เจ้าตำราเล่มนี้ครับมันก็จะถูกเปิดออกโครโมโซมก็ถูกผ่อนคลายนะครับเพื่อให้ทีมงานเนี่ยมันแหวกแหกดูซิว่าเฮ้ยมันมีตัวหนังสือตรงไหนผิดเพี้ยนเราจะได้ซ่อมให้มันถูกต้องนั่นคือเหตุผลว่าทำไมโครโมโซมเนี่ยมันถึงยืดหยุ่นตอนกลางคืนแล้วก็ ชัวร์แล้วว่าการนอนหลับจำเป็นมากในการซ่อม DNA นะครับจริงๆมีการทดลองเพิ่งตีพิมพ์เมื่อต้นปีที่ผ่านมาเลยครับเป็น cohort study คือการติดตามชีวิตของคนนะครับไประยะเวลาหนึ่งแล้วดูซิว่าพฤติกรรมการใช้ชีวิตเนี่ยมันส่งผลกับสุขภาพยังไงก็เจอว่าเขาศึกษาในผู้ใหญ่ชาวอเมริกันเป็นหลักแสนกว่าคนเลยนะครับเพื่อดูว่าคนที่นอนมีประสิทธิภาพก็คือไม่ตื่นกลางดึกเทียบกับคนที่หลับๆตื่นๆบ้างนอนไม่ค่อยดีเลยเนี่ยสุขภาพชีวิตเป็นยังไงนะครับเขาก็เจอว่าในคนที่นอนหลับมีคุณภาพแล้วก็ไม่ค่อยตื่นกลางดึกนะครับมี life expectancy หรือว่าอายุคาดคะเนนะครับมากกว่ากลุ่มที่นอนไม่ค่อยมีคุณภาพเนี่ยถึง5ปีก็คืออายุยืนกว่ากัน5ปีในเพศชายแล้วก็อายุยืนกว่ากัน2ปีในเพศหญิงนะครับเป็นการสะท้อนว่าการนอนมีผลมากๆซึ่งไปวิเคราะห์ต่อแล้วก็เจอว่ามันมีผลต่อการทำงานของ DNA นั่นเองนะครับ DNA repair ได้ดีขึ้นในกลุ่มคนที่นอนมีคุณภาพนะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นที่มาว่าผมคิดสูตรมาให้ทุกคนแล้วนะครับเป็นสูตรที่ผมเองก็ทำอยู่ทุกวันและผมเชื่อว่าวิธีการนี้ครับทุกคนทำได้ไม่ยากจนเกินไปแล้วครับมี3ขั้นตอนที่จะช่วย boost ให้ร่างกายเนี่ยซ่อมแซม DNA ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับสูตรของผม3 step ก็คือกินให้ครบเคลียร์สมองแล้วก็นอนให้พอครับเดี๋ยวไปทีละ step นะครับ step แรกคือการกินให้ครบต้องกินอะไรให้ครบล่ะมันคือการกิน วัตถุดิบที่ร่างกายต้องใช้ในการซ่อม DNA ให้ครบแล้วก็เพียงพอครับ ร่างกายต้องการใช้วัตถุดิบอะไรบ้างในการซ่อมแซม DNA จริงๆแล้วร่างกายต้องการอาหาร 5 หมู่ที่เราเรียนมาตั้งแต่เด็กเลยครับ และคนเรามักจะไม่ค่อยขาดแมคโครโมเลกุลก็คือพวกโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันเพราะมันอยู่ในอาหารหลัก แต่สิ่งที่คนเรามักจะขาดก็คือวิตามิน เกลือแร่รวมไปถึงสารสำคัญสำคัญจากพืชที่เป็น phytochemical ซึ่งทั้งวิตามินเกลือแร่แล้วก็ phytochemical เนี่ยครับมันทำหน้าที่เป็น coenzyme แล้วก็ cofactor คือทำให้เอนไซม์ต่างๆในร่างกายเนี่ยมันทำงานได้ปกติทำงานได้มีประสิทธิภาพ ซึ่งเอนไซม์เหล่านี้ครับมันเกี่ยวข้องกับกระบวนการซ่อม DNA เพราะฉะนั้นวันนี้จะมาเจาะกันที่ไมโครโมเลกุลที่คนมักจะขาด แล้วมันจะไม่เพียงพอในการซ่อม DNA ของเรานะครับ ผมอยากจะแนะนำให้คุณรู้จักกับเอนไซม์ตัวหนึ่งที่สำคัญมาก ๆ ในการซ่อม DNA นะครับ มันชื่อว่า sirtuin ครับ จริง ๆ แล้วเจ้า sirtuin เนี่ยมันมีครอบครัวของมันเลยนะครับ มี 7 ตัวคือ 1 2 3 4 5 6 7 เดี๋ยวผมจะทำ episode sirtuin แยกเลยวันนี้ขอแค่แนะนำให้ทุกคนรู้จักก่อนว่า sirtuin เป็นเอนไซม์ที่สำคัญมากในการซ่อม DNA เพราะมันทำหน้าที่ในการ sense ว่าเฮ้ยตอนนี้มี DNA เสียแล้วนะ แล้วมันก็จะสั่งงานต่อครับให้ทีมงานที่ทำหน้าที่ในการซ่อม DNA เนี่ยออกไปทำงานซ่อม DNA ถ้ามัน active แล้วก็ทำงานได้ดีเนี่ยก็จะทำให้กระบวนการซ่อม DNA เนี่ยทำงาน up and running คือทำงานได้ปกตินะครับ ทีนี้มันมีสารอยู่ 2 กลุ่มที่จำเป็นมากในการทำให้เจ้าเอนไซม์ sirtuin ทำงานได้ปกติ และคนเรามักจะขาดและมักจะขาดมากขึ้นด้วยตอนที่เราอายุมากขึ้นนะครับสองตัวนั้นก็คือ NAD+ หรือว่า NAD กับอีกตัวหนึ่งคือเราเรียกว่า Sirtuin Activators ก็คือสารกลุ่มที่ทำให้ Sirtuin เนี่ยมัน active ซึ่งส่วนใหญ่มันคือ Phytochemicals ที่มาจากพืชนั่นเอง เราต้องกินสาร 2 กลุ่มนี้เข้าไปให้เพียงพอในทุกๆวันนะครับ เพื่อทำให้เจ้า sirtuin เนี่ยมันทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ efficient นะครับ NAD เนี่ยเป็นวัตถุดิบที่ร่างกายต้องใช้ในการเปลี่ยนอาหารให้ไปเป็น ATP หรือว่าพลังงานเพื่อใช้ภายในเซลล์ภายในร่างกายของเรานะครับ เวลาที่เราอายุเยอะมากขึ้นแล้วเนี่ยเราจะมี NAD หรือว่าวัตถุดิบตัวนี้ลดน้อยลง เลยจำเป็นต้องมีการกินอะไรก็ตามที่ไป boost การผลิต NAD ในร่างกาย ซึ่งสารที่สามารถจะไป boost การผลิต NAD ได้เนี่ยมักจะเกี่ยวข้องกับวิตามิน B3 นะครับ มันจะมีวิตามิน B3 อยู่หลากหลายตัวเลยนะฮะที่สามารถกินเข้าไปแล้วเพิ่มการสร้าง NAD ได้ แต่ตัวที่มีประสิทธิภาพที่สุด แล้วก็ปลอดภัยกับการกินในระยะยาวที่สุดผมแนะนำไปแล้ว มันชื่อว่า NR หรือว่า nicotinamide riboside นะครับ ถ้ากินเข้าไปแล้วเนี่ยสามารถที่จะ boost ปริมาณ NAD+ ในร่างกายให้ ทดแทนการที่เรามีน้อยลงน้อยลงตอนเราแก่มากยิ่งขึ้น นั่นคือ NAD ควรจะมีนะครับและด้วยความที่เจ้าเอนไซม์ sirtuin เนี่ยมันต้องพึ่ง NAD ในการทำงาน เพราะฉะนั้นการที่เราแก่ตัวไปแล้วมี NAD น้อยลง มันกระทบกับ sirtuin และการซ่อม DNA ครับ สารอีกกลุ่มหนึ่งที่เรียกว่า sirtuin activators เนี่ยครับมันไม่ใช่หรอกมันคือ phytochemical คือสารสกัดจากพืช ที่กินเข้าไปแล้วเนี่ยครับมันสามารถที่จะไปจับกับ sirtuin แล้วทำให้ sirtuin เนี่ยพร้อมที่จะไปจับกับ NAD อีกทีนึง แล้วอยู่ในฟอร์มที่พร้อมจะทำงานเต็มที่นะครับถามว่าเจ้า sirtuin activators มีอะไรบ้างจริงผมเคยพูดไปแล้วหลายตอนมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตอน zombie cell หรือว่าจะเป็นตอน antioxidant นะครับสารกลุ่มคล้ายๆกันนะครับมี top 5 phytochemicals ที่สามารถจะกระตุ้นการทำงานของ sirtuin type 1 ที่เป็นตัวสำคัญในการซ่อม DNA ผม list มาให้นะครับคือมี resveratrol quercetin curcumin ก็คือขมิ้น berberine แล้วก็ fisetin นะครับ 5 ตัวนี้มีงานศึกษาค่อนข้างเยอะมากๆว่าเป็นตัวเด่นๆเลยที่สามารถจะกระตุ้นการทำงานของ sirtuin type 1 ได้ดีมากๆนะครับ กินจากอาหารอะไรได้บ้างล่ะ resveratrol ครับ กินในองุ่น dark chocolate เบอร์รี่ถั่วลิสง แล้วก็พิสตาชิโอครับ quercetin นะครับจริงๆ กินคล้ายๆกับ resveratrol นะครับ แล้วก็ยังเพิ่มเข้าไปในผลไม้รสเปรี้ยวแอปเปิลรวมไปถึงหอมหัวใหญ่ครับ ก็จะมี quercetin อยู่เยอะนะฮะเคอร์คิวมินคือขมิ้นครับขมิ้นของไทยนี่แหละนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ในพริกแกงหรือว่าในหมูสะเต๊ะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่เราไปกินหมูสะเต๊ะได้เพื่อได้เคอร์คิวมินหรือขมิ้นนะครับเบอร์เบอรีเนี่ยมันเป็นสารสกัดที่อยู่ในพืชที่หาค่อนข้างยากในฝั่งเอเชียนะครับซึ่งเจอว่าในขมิ้นก็พอมีเบอร์เบอรีนอยู่ด้วยนะครับ fisetin นะครับเจอในสตรอเบอรี่แอปเปิลแตงกวาหอมใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถจะกินอาหารพืชผักเหล่านี้เพิ่มมากขึ้นนะครับเพื่อให้ได้ sirtuin activator ครับทีนี้หลายคนอาจจะมองหาตัวช่วยซึ่งเป็นอยู่ในรูปของ supplement เดี๋ยวนี้ก็มีแคปซูล supplement นะครับที่เป็นสารสกัดเหล่านี้มาเลยนะครับถามว่ากินได้ไหมก็กินได้นะครับมีคำแนะนำนิดนึงด้วยความที่มันเป็นสารสกัดจากพืชมันไม่มีตัวเลขชัดเจนว่าโดสที่ปลอดภัยคือเท่าไหร่นะครับผมก็อยากจะแนะนำให้กินกินหยุดหยุดครับกินบ้างหยุดบ้างเปลี่ยนตัวบ้างนะครับเวลาที่คุณซื้อ supplement เนี่ยอาจจะซื้อมาในรูปของ resveratrol เปล่าๆในรูปของ fisetin เปล่าๆหรือว่า quercetin เปล่าๆมีการเวียนกันกินบ้างเหมือนกับการเวียนการกินผักผลไม้ เพื่อให้ได้ antioxidant หลากหลาย แล้วก็ไม่ overdose มากเกินไปก็จะค่อนข้าง safe นะครับทั้งหมดนี้คือ NAD+ แล้วก็ Sirtuin Activators 2 คู่หูที่ต้องกินไปพร้อมกันเพื่อใช้ในการทำงานของ Sirtuin ในการซ่อม DNA นะครับ นอกจากสารที่ว่ามาเนี่ยยังมีแร่ธาตุสำคัญสำคัญอีก 3 ตัวที่จำเป็นต้องใช้ในการซ่อม DNA เพราะเป็นทั้งโคเอนไซม์และ cofactor นะครับ และเรายังไม่ค่อยได้พูดถึงในรายการ ผมเลยยกมาพูดถึงวันนี้เลยนะครับ ก็จะมีซีลีเนียม zinc แล้วก็แมงกานีสครับ 3 ตัวนี้จำเป็นต้องใช้ในการซ่อม DNA นะครับ ไปทีละตัวซีลีเนียมครับ จริงๆซีลีเนียมเนี่ยนอกจากจะช่วยในการซ่อม DNA แล้วตัวมันเองยังมีฤทธิ์เป็น antioxidant แล้วก็มีส่วนช่วยในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันด้วยนะครับ วันหนึ่งเราต้องการซีลีเนียมประมาณ 55 ไมโครกรัมนะครับ อาหารอะไรอ่ะที่มีซีลีเนียมเยอะ ผมไปดูมาให้นะฮะถั่ว Brazil nut แค่ 1 เม็ดเนี่ยมีซีลีเนียมประมาณ 600 กว่าไมโครกรัม คือเม็ดเดียวเพียงพอเลยนะครับ ไข่ไก่ไซส์กลาง medium size แค่ 1 ฟองเนี่ยครับ ก็มีซีลีเนียมอยู่ที่ประมาณ 146 ไมโครกรัม เรียกได้ว่ากินไข่ขนาดกลางวันละฟองได้ซีลีเนียมพอแล้วนะครับ นอกจากนี้ก็จะมีในตับทูน่าอกไก่แซลมอน มีใน chia seed แล้วก็เห็ดนะครับ มาที่ zinc ครับ zinc หรือว่าสังกะสีเนี่ยเป็นอีกหนึ่งแร่ธาตุที่สำคัญมากๆ แบบ เรียกได้ว่าแทบจะครอบจักรวาลเพราะมันไปมีส่วนร่วมในหลาย ๆ เอนไซม์ที่จำเป็นในหลาย ๆ activities ของร่างกายของเรานะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่คนมักจะขาดด้วย อาจจะเพราะว่าเวลาที่เราแก่มากขึ้นมากขึ้นเนี่ยประสิทธิภาพในการดูดซึม zinc ของร่างกายเรามันอาจจะลดลงลดลงนะครับ ผู้ชายเนี่ยต้องการสังกะสีประมาณวันละ 11 มิลลิกรัมต่อวันนะครับ ในขณะที่ผู้หญิงต้องการน้อยกว่านิดนึงก็คือ 8 มิลลิกรัมต่อวัน ยกเว้นผู้หญิงที่ตั้งครรภ์หรือว่าให้นมบุตรเนี่ยอาจจะต้องการปริมาณสังกะสีเทียบเท่าผู้ชายเลยเนาะแล้วสังกะสีมีในไหนเยอะก็มีในเนื้อสัตว์แล้วก็อาหารทะเลครับ ไม่ว่าจะเป็นหอยนางรมเรียกได้ว่าหอยนางรมเนี่ยเยอะสุดครับ ไปดูตัวเลขปริมาณสังกะสีในหอยนางรมอ่ะโอ้โห เรียกว่าทิ้งขาดจากโปรตีนตัวอื่นแบบไม่เห็นฝุ่นเลยนะครับ หอยนางรม 1 ตัวเนี่ยมีสังกะสีอยู่ที่ประมาณ 38 มิลลิกรัม ก็คือกินตัวเดียวเนี่ย cover zinc ที่ต้องการต่อวันนะครับ ซึ่งมากกว่าเนื้อวัวที่มาเป็นอันดับ2เนี่ยถึงประมาณ 10 กว่าเท่า คือเนื้อวัวเนี่ยมีสังกะสีอยู่ที่ประมาณ 3 มิลลิกรัมเท่านั้นเองนะครับในสัดส่วนประมาณ 100 กรัมของเนื้อนะครับ ซึ่งเรียกว่าน้อยกว่าซีฟู้ดมากๆ โดยเฉพาะหอยนางรมเนาะคนส่วนใหญ่ที่กินเนื้อสัตว์อยู่แล้ว เอาจริงๆเนี่ยมักจะไม่ค่อยมีปัญหาในการขาดสังกะสีนะครับ แต่ว่าคนที่กินพืชส่วนใหญ่หรือว่าเป็นแนววีแกนหรือว่าเป็น vegetarian เนี่ยนะครับอาจจะมีความเสี่ยงในการที่ได้รับสังกะสีไม่เพียงพอเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าปริมาณสังกะสีในพืชอาจจะมีน้อยกว่าในสัตว์ เพราะฉะนั้นอาจจะต้อง consider ในการ take supplement ที่เป็นสังกะสีด้วยนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือแมงกานีสครับแมงกานีสหลายคนอาจจะไม่ค่อยได้คุ้นหู แต่ว่าก็สำคัญมากกับเรื่องของ DNA repair นะครับ ผู้ชายต้องการแมงกานีสอยู่ที่ 2.3 มิลลิกรัมต่อวัน ผู้หญิงต้องการอยู่ที่ 1.8 มิลลิกรัมต่อวัน มีในไหนเยอะ มีในหอยแมงภู่ครับ เป็นเหตุผลว่าทำไมเราควรจะไปกินหอยทอดนะฮะ เพราะว่าการรับหอยแมงภู่มีแมงกานีสเยอะแล้วก็จะทำให้เราได้รับเพียงพอนะครับ นอกจากหอยแมงภู่แล้วตระกูลหอยก็มีแมงกานีสค่อนข้างเยอะนะครับรองลงมาก็จะเป็น oyster คือหอยนางรม แล้วก็พวกหอยตลับที่เป็น clamshell เนี่ยครับก็มีแมงกานีสอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ นอกจากนี้ข้าวกล้อง ถ้าเรากินข้าวกล้องวันละ1ถ้วยอย่างน้อยเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าแทบจะได้แมงกานีสเพียงพอเช่นกันนะครับ แล้วก็ถ้าใครเป็นพวกชอบกินถั่วนะครับ ผมมีแนะนำเลยเฮเซลนัทครับ มีแมงกานีสเยอะมันไปเลือกกินกันได้นะครับ นอกจากแร่ธาตุแล้วมีวิตามินอี3ตัวที่ค่อนข้างจำเป็นคือ A C E make sure ว่าคุณกินวิตามิน A C E เพียงพอ เพราะว่ามันนอกจากจะเป็น antioxidant แล้วยังจำเป็นในการ ซ่อม DNA ด้วยนะครับ นั่นคือ step ที่ 1 คือการกินวัตถุดิบจำเป็นในการซ่อม DNA ให้พอครับ ไปต่อที่ step ที่ 2 ซึ่งสำคัญไม่แพ้กันผมเรียก step นี้ว่าการเคลียร์สมองครับ ก่อนที่เราจะนอนเนี่ยนะครับ เราควรจะเคลียร์สมองให้โล่งให้พร้อมนอน ให้อยู่ในภาวะที่เป็น relax หรือว่า resting state คือภาวะผ่อนคลาย พร้อมที่จะพักผ่อนครับ ถามว่าทำไมสำคัญ หลาย ๆ ครั้งการที่คนเราเนี่ยนอนไม่มีคุณภาพ เพราะว่าเรามักจะคิดนู่นคิดนี่คิดนั่นเยอะมาก หัวแล่นมากตอนที่จะนอนนะครับ ตอนกลางวันไม่ค่อยจะแล่นหรอก แต่อีตอนจะนอนที่มันเงียบ ๆ เนี่ยคิดเยอะครับ คิดเรื่องราวสะระตะต่าง ๆ นานาที่เราเจอมาระหว่างวัน ปัญหาต่าง ๆ ที่มันเครียดที่แบบ มันยังไม่เคยได้คิดมันยุ่งเกินไปเกินกว่าที่เราจะคิดเรามาคิดตอนเราจะนอน หรือบางทีเนี่ยเราฟุ้งซ่านคิดในสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ คิดว่าโอ้พรุ่งนี้ต้องเจออะไรบ้างนะ หรือว่ามี plan ต้องทำอะไรบ้าง คิดเยอะคิดแยะทำให้เรานอนไม่หลับ เราไม่ยอม shutdown สมองนั่นเอง เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราต้องฝึกนะครับก่อนที่เราจะนอนทุกคืน ผมเองผมพยายามฝึกอยู่ แล้วก็รู้สึกว่ามันช่วยได้มากเลยอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนลองทำตามเช่นกันนะครับ การเคลียร์สมอง 15 นาที หรือว่าการ shutdown สมอง 15 นาที เป็นการป้องกันให้เราหยุดคิดหยุดเครียดนะครับ ถามว่ามีขั้นตอนในการทำยังไงบ้าง step แรกเลยนะครับ เป็นสิ่งที่เราควรทำคือ เราควรจะคิดทุกอย่างให้จบก่อนเลยครับ อะไรที่มันต้องคิดระหว่างวันนี้ที่เราเจออะไรมา คิดเลย อารมณ์ต่างๆ ที่มันขุ่นมัว ไม่ว่าจะเป็นความเครียด ความหงุดหงิด ความกลัวความกังวลต่างๆ ระบายมันออกมาครับ หาทางระบาย บางคนเนี่ยระบายด้วยการเขียน บางคนระบายด้วยการใช้กำลังก็มีนะครับ การที่เราแบบฟาดหมอนอะไรเงี้ยให้รู้สึกสบายใจมากยิ่งขึ้น หรือว่าตะโกนอะไรเงี้ย มันช่วยให้เราระบายอารมณ์ออกมา การเคลียร์ความรู้สึก เคลียร์ความคิดที่เราเจอมาทั้งวัน อันนี้คือการเคลียร์ อีกอย่างหนึ่งคือเคลียร์ความคิดทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับวันรุ่งขึ้นครับ อะไรก็ตามที่เรารู้สึกว่าโอเคพรุ่งนี้เราต้องทำเคลียร์คิดให้จบครับว่าพรุ่งนี้ต้องทำอะไรบ้าง plan เลยครับ หรือว่าอะไรก็ตามที่เป็นข้อกังวลเนี่ยเคลียร์ให้สิ้นให้หมด แล้วหลังจากที่คุณคิดทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เป็นช่วงที่คุณจะต้องบล็อกสัก 15 นาทีว่า ให้สมองคุณนะ shutdown คือไม่คิดอีกต่อไปครับ ไปทำกิจกรรมอย่างอื่นที่ให้สมองหยุดคิดให้มัน shutdown ไปเลยนะครับ เช่น นั่งสมาธิหรือ breath work ผมเองเนี่ยเคยพยายามนั่งสมาธิแต่รู้สึกว่ามันอาจจะไม่ถูกจริตเท่าไหร่นะครับ breath work เนี่ยทำบ่อยมากค่อนข้างบ่อยแล้วรู้สึกว่า work ขอพูดถึง breath work ก่อนนิดนึงแล้วกัน เวลาที่ผมเครียดผมจะทำ breath work เสมอนะครับ คือเคยเล่าไปในการทำ physiological sigh ก็คือเวลาเราเครียดเนี่ยเราจะหายใจเร็วขึ้นถูกปะผมแนะนำให้หายใจออกให้ยาวกว่าหายใจเข้านั่นคือวิธีหนึ่ง อีกวิธีหนึ่งคือการทำ breath work คือหายใจแบบ 4 7 8 ก็คือหายใจเข้า 4 วิ โฮคือกั้นหายใจเอาไว้ 7 วิ แล้วก็หายใจออกยาวๆ 8 วินะครับมันมีเทคนิคนี้ 478 หลายคนทำแล้วทำให้นอนหลับนะครับผมมักจะทำ 478 เวลาที่ผมเครียด ใครที่ไม่เคยทำลองไปทำดูแล้วจะรู้สึกว่าเฮ้ยมัน relax ขึ้นจริงๆ ด้วยความที่พอเราต้องทำ 478 อะโฟกัสทั้งหมดอะมันถูกดึงมาให้เราต้องมานับเลข ให้เราต้องมากั้นหายใจ ต้องให้คุมลมหายใจนะครับทำให้เราหยุดคิดเรื่องที่มันฟุ้งซ่านได้ชั่วขณะหนึ่ง ซึ่งมัน work พอสมควร แต่ผมเองมีเคล็ดลับส่วนตัวอีกหนึ่งอย่างก่อนที่ผมจะนอน 15 นาทีเนี่ยครับผมเปิดไฟสีส้มก็คือไฟโทนร้อนนะครับ ตัวเคลวินของหลอดไฟที่ผมใช้ในห้องนอนเนี่ยมันจะอยู่ในช่วง 2,000-3,000 เคลวินคือเป็นโทนสีเหลืองสีส้มนะครับ ถ้าห้องนอนใครเนี่ยใช้หลอดไฟที่เปลี่ยนสีไม่ได้ ผมแนะนำให้ไปใช้ไฟโทนสีเหลืองสีส้ม แทนไฟที่เป็นไฟโทนสีขาว หรือว่าเป็นไฟโทน cool อะไรเนี่ยนะครับ จะดีกว่า ผมเปิดไฟโซนนี้ครับประมาณ 15 นาทีเพื่อบิวร่างกายแล้วให้ร่างกายรู้สึก relax และสิ่งที่ผมทำคือผมฟังเพลงโทนที่มัน ทำให้ร่างกายรู้สึก calm รู้สึกสบายนะครับทำทุกวันเพื่อเป็นการให้สัญญาณกับร่างกายว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ ผมทำกิจกรรมนี้ เธอเตรียมที่จะนอนนะครับพอทำบ่อยๆขึ้นร่างกายค่อนข้างชินครับก็จะเข้านอนได้ง่ายมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นนั่นคือ step ที่ 2 คือการเคลียร์สมอง 15 นาที ให้สมองเนี่ย shutdown จริงๆ แล้วนี่มีงานวิจัยมา support เป็นหลักร้อยงานวิจัยแล้วนะครับว่าการที่เราทำนั่งสมาธิหรือการทำ breath work เนี่ยมันส่งผลต่อการทำงานของจีนที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมอารมณ์ การควบคุม stress รวมไปถึง wake sleep cycle ด้วยนะครับ คือจีนที่เกี่ยวข้องกับการตื่นแล้วก็การนอนหลับเนี่ยมันทำงานดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็เหมาะสมมากยิ่งขึ้นทำให้เราหลับมีคุณภาพแล้วก็หลับลึกมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นใครที่ไม่เคยใส่ใจกับช่วง 15 นาทีหรือครึ่งชั่วโมงก่อนนอนเลยนะครับ ต่อจากนี้ไปลองฝึกแล้วลองทำดู มันจะช่วยได้เยอะเลยนะครับ นั่นคือ step ที่ 2 มาถึง step สุดท้ายครับมันคือการ step การนอนแล้วคือนอนให้พอแล้วก็นอนให้มีคุณภาพมากที่สุด จริงๆอ่ะเราพูดเรื่องการนอนไปค่อนข้างบ่อย ผมไม่ค่อยอยากพูดซ้ำนะครับ จะยกมันนิดนึงแล้วกันก็คือว่านอนมีคุณภาพมันมี 2 ประเด็นครับคือ 1 เราควรจะสร้าง pattern การนอนที่ดีครับ ตอนนี้มันเคลียร์แล้วนะครับว่าเวลาเข้านอนเนี่ยมันไม่สำคัญแล้ว สิ่งที่สำคัญเนี่ยมันคือ pattern ในการนอน เราควรจะมีเวลานอนที่ เป็นเวลาคือนอนและตื่นเป็นเวลาจะช่วยทำให้ร่างกายมีสุขภาพที่ดีนะครับ ด้วยเหตุผลว่าแต่ละคนเนี่ยมีข้อจำกัดในชีวิตมีหน้าที่การงานไม่เหมือนกันบางคนทำงานเป็นกะต้องเข้ากลางคืนเนี่ยครับไม่ต้องกังวลครับตราบใดที่คุณมี shift night คุณ set pattern การนอนของคุณที่มันตอบโจทย์กับชีวิตการทำงาน ให้มัน fix คือตื่นและนอนเป็นเวลาเท่านั้นเนี่ยโอเคแล้วนะครับอย่างที่ 2 นอกจาก pattern การนอนคือทำยังไงก็ได้ให้เราไม่ตื่นขึ้นมากลางคันตอนที่เรานอนนะครับผมเองเนี่ยมักจะค่อนข้างเซ็งกับตัวเองมากเลย ถ้าเกิดว่าต้องตื่นขึ้นมาเพื่อไปเข้าห้องน้ำเพราะว่าปวดฉี่ก็จะเซ็งว่าเฮ้ยเราไม่น่าจะกินน้ำเยอะเลยก่อนที่เราเข้านอนควรจะบริหารการดื่มน้ำให้ดี เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราตื่นขึ้นมากลางคันตอนนอนเนี่ย ทีมงานที่มันกำลังซ่อม DNA อยู่อ่ะมันหยุดชะงักทันทีเลยนะครับพอร่างกายเราตื่นเนี่ยครับไอ้เจ้าทีมงานที่มันพิสูจน์อักษรเนี่ยมันจะหยุดทำงานเพราะมันคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวทีมงาน staff คนอื่นๆเนี่ยมันจะต้องวิ่งเข้ามาอ่านไอ้เจ้าคู่มือ DNA เล่มนี้แล้วมันก็เลยหยุดทำงานเพื่อหลีกทางให้เพื่อนการซ่อม DNA มาเลยหยุดชะงักนะครับเพราะฉะนั้นอย่าตกม้าตายด้วยการต้องตื่นมาเข้าห้องน้ำตอนกลางคืนนะครับถ้าเป็นไปได้เนาะอีกอย่างหนึ่งที่ควรระวังคือบางคนเนี่ยหยุดหายใจขณะนอนหลับหรือว่ามีอาการกรนนะครับ ถ้าใครรู้สึกว่าตื่นนอนแล้วรู้สึกว่านอนก็เยอะนี่นาแต่เรานอนหลับแล้วมันไม่ fresh เลยนะครับไปลองทำ sleep test ดูนะครับว่าตัวเองเนี่ยมีปัญหาหยุดหายใจขณะนอนหลับหรือเปล่าถ้ามีผมแนะนำให้รีบรักษาแล้วก็ดูแลตัวเองเพราะมันส่งผลกับคุณภาพการนอนซึ่งมันส่งผลเป็นลูกโซ่ต่อสุขภาพแบบ long term เลยนะครับเพราะฉะนั้นควรจะใส่ใจกับการนอนให้หลับยาวสนิทตลอดทั้งคืนแล้วก็นอนให้เป็น pattern นะครับก็จะดีมากๆนะครับสัญญาณที่บอกว่าเรานอนมีคุณภาพคือตื่นมารู้สึกสดชื่นและเราตื่นได้โดยไม่ต้องใช้นาฬิกาปลุกเป็นสัญญาณที่บอกว่า routine การนอนของคุณเนี่ย ดีแล้วแล้วก็มาถูกทางแล้วนั่นเองนะครับ งั้นมาทบทวนสูตรในการซ่อม DNA 3 step กันนิดนึงนะครับผมอยากให้ทุกคนไปลองใช้นะครับ step ที่ 1 กินวัตถุดิบในการซ่อม DNA ให้พอนะครับก็มี NAD+ แล้วก็ phytochemical ทั้ง 5 ตัวนะครับคือ resveratrol quercetin fisetin berberine แล้วก็ขมิ้นนะครับทั้ง 2 อย่างต้องกินเข้าไปควบคู่กันเพราะจำเป็นต่อการทำงานของเอนไซม์ sirtuin นะฮะการที่เรานอนมีคุณภาพอย่างเดียวแต่ไม่มีวัตถุดิบเหล่านี้เนี่ยการซ่อมแซม DNA ก็ทำได้ไม่เต็มที่แล้วก็ไม่มีประสิทธิภาพอย่างที่มันควรจะเป็นนะครับอย่างที่ 2 ควรจะใส่ใจกับช่วง 15-30 นาทีก่อนนอน เคลียร์สมอง shutdown สมองนะครับหากิจกรรมอะไรที่มันตอบโจทย์คุณที่ทำให้คุณเนี่ยเลิกคิดฟุ้งซ่าน แล้วก็โฟกัสอยู่กับตัวเองแล้วทำให้เราสงบนะครับไม่ว่าจะเป็นการฟังเพลงการนั่งสมาธิหรือว่าการทำ breath work อะไรที่ตอบโจทย์คุณทำเลยนะครับ step สุดท้ายนะครับคือการนอนที่มีคุณภาพสร้าง pattern ในการนอนนอนและตื่นให้เป็นเวลาแล้วก็พยายามกำจัดทุกต้นเหตุที่ทำให้เราต้องตื่นกลางคันตอนกลางคืนก็จะทำให้การซ่อมแซม DNA ของคุณมีประสิทธิภาพแล้วทำให้ overall health ของคุณดีแล้วก็เพิ่ม health span หรือว่าจำนวนปีที่เรามีสุขภาพดีแล้วเราสามารถจะ enjoy ชีวิตตลอดระยะเวลาที่เราอยู่บนโลกใบนี้ได้อย่างมีความสุขมากยิ่งขึ้นครับ
Top to Toe, The Standard Podcast, eye opening for your ears.